สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่ 49 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ ตั้งแต่หน้าที่ 36 37 แล้วก็ 38 ใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 3 ข้อ 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 กันก่อนนะคะ ใครถูกก็ขีดถูก ใครผิดก็แก้ด้วยนะคะ รูปบางส่วนถ้าใครไม่อยากวาดก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คุณครูทำเป็นแนวทางให้เราดูเฉยๆนะคะ เรามาดูข้อที่ 4 นะคะ ลุงใจมีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ กว้าง 28 เมตร และยาว 40 เมตร ต้องการทำกำแพงล้อมที่ดิน 3 ด้าน โดยเว้นด้านกว้างไว้ 1 ด้าน และปักเสามุมทั้ง 4 ให้เสาแต่ละต้นห่างกันเท่าๆกัน ลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุดกี่เมตร และใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น ข้อนี้เราจะต้องหาคำตอบ 2 คำตอบนะคะ คำตอบแรกก็คือ ลุงใจจะต้องปักเสาห่างกันมากที่สุดกี่เมตร แล้วก็ใช้เสากี่ต้น คำว่ามากที่สุดก็ต้องใช้อะไรคะ หอรมอก็คือหารร่วมมากนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ เราจะต้องหาหอรมอของ 28 แล้วก็ 40 ในตัวอย่างค่ะ เราจะหาอะไรคะ หาระยะห่างแต่ละเสาของแต่ละต้นใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นการแยกตัวประกอบ อันนี้คุณครูจะแยกตัวประกอบให้ดู 28 จะมี2คูณ2คูณ7 40 2คูณ2คูณ2คูณ5 อะไรที่เหมือนกันมี2คูณ2เหมือนกัน2คูณ2ก็คือ 4 อีกวิธีหนึ่งเรามาดูวิธีการหารดีกว่า ก็ 28 ค่ะ 40 นะคะ เอาอะไรมาหาร เอาแม่4มาหารเลยค่ะ 4อะไรได้ 28 คะ 4 7 4อะไรได้ 40 4คูณ10 สามารถหารต่อทั้ง 7 แล้วก็ 10 ได้ไหม ไม่ได้แล้วเราก็ตอบ 4 เหมือนกัน แสดงว่าลุงใจจะต้องปักเสาแต่ละต้นให้ห่างกันมากที่สุด 4 เมตรนะคะ เรามาดูกันค่ะ เราจะต้องอะไรคะ หาคำตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือ อะไรคะ ใช้เสาทั้งหมดกี่ต้นนั่นเอง เนื่องจากค่ะทำกำแพง 3 ด้านใช่ไหมคะ 3 ด้านนะ ซึ่งกำแพงยาวเท่าไหร่คะ ยาว 40 บวกเท่าไหร่คะ บวก 28 แล้วก็บวก 40 ค่ะ เท่ากับ 108 เมตรนะคะ สัญลักษณ์จุดเล็กๆ สีแดงคุณครูจะใช้สัญลักษณ์เสานะคะ แล้วก็แต่ละจุดคุณครูจะใช้อัตราส่วนค่ะ 1 เซนติเมตรนะคะ เท่ากับ 4 เมตรค่ะ อัตราส่วนของคุณครูนะคะ และปักเสาแต่ละต้นห่างกัน 4 เมตรค่ะ แสดงว่ากำแพง 3 ด้านใช้เสาเท่าไหร่คะ ก็เราบวกมาแล้วใช่ไหมคะ เป็น 108 ก็ 108 ค่ะ หารเท่าไหร่คะ หาร 4 หรือหอรมอที่เราหาได้ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 27 ต้นนะคะ และปักเสาแรกให้สูงกำแพง 1 ต้น เราก็ต้องบวกกับอีก 1 ค่ะ 27 ค่ะ บวก 1 เท่ากับ 28 ต้นนะคะ ดังนั้นค่ะ ลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุด 4 เมตรนะคะ และใช้เสาทั้งหมด 28 ต้น ก็ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยค่ะ เราไปดูหน้าที่ 37 ต่อค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เรามาดูข้อที่ 5 ค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า เพนต้องการจัดเครื่องเขียนค่ะ เป็นชุด ซึ่งประกอบด้วยปากกาหมึกสีแดง ปากกาหมึกสีน้ำเงิน และปากกาลบคำผิดค่ะ อย่างละด้าม ให้ครบพอดีชุด โดยไม่มีปากกาเหลือนะคะ ถ้าปากกาแดง 1 แพ็คค่ะ มี 50 ด้าม ปากกาสีน้ำเงินค่ะ 1 แพ็คมี 12 ด้าม และปากกาลบคำผิดค่ะ 1 แพ็คมี 6 ด้าม เพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง 3 ชนิดอย่างน้อยที่สุด อย่างละกี่แพ็ค และจัดได้กี่ชุด เราก็ต้องหา 2 คำตอบนะคะ อันดับแรกเขาจะถามว่าน้อยที่สุดอย่างละกี่แพ็ค อันนี้คือคำตอบที่ 1 และจัดได้กี่ชุด คำว่าน้อยที่สุดก็คืออะไรคะ คูณร่วมน้อยก็คือคอรนอนั่นเอง ข้อนี้เราจะต้องใช้คอรนอในการหารนะคะ วิธีคิดค่ะ วิธีที่ 1 เราจะต้องหาจำนวนปากกาค่ะ โดยใช้วิธีอะไรคะ เราจะใช้วิธีการหารคอรนอ การแยกตัวประกอบ หรือการบวกจำนวนนับเพิ่มไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเราเลยค่ะ อันดับแรกเราจะต้องหาจำนวนปากกาแต่ละชนิดที่เพนซื้อน้อยที่สุดนะคะ เรามาดูเลยค่ะ อันนี้ตัวอย่างคุณครูจะเป็นการแยกตัวประกอบให้นะคะ ตัวประกอบของ 50 จะมี2คูณ5คูณ5 12 2คูณ2คูณ3 6 2คูณ3นะคะ เราจะต้องทำไงคะ เอาตัวที่เหมือนกันลงมาเขียนแค่จำนวนเดียว ถ้าตัวไหนไม่เหมือนเราก็เขียนไปเลยค่ะ มีอะไรเหมือนกัน มี2เหมือนกัน1ตัว เอาลงมาเขียนก่อนเลย ไม่มีอีก ไม่เหมือนอีก1ก็เขียน 3 มีเหมือนกันก็เขียนตัวเดียว 5ล่ะคะ 5 ไม่เหมือนเราก็เขียนลงไปทั้ง2ตัว คูณกันออกมาแล้วก็จะได้300นะคะ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะ วิธีการหาร 50 12 แล้วก็ 6 มีอะไรคะ หารทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวเลย ในขั้นแรกคุณครูจะเอาแม่2มาหารนะคะ2อะไรได้50คะ2คูณกับ25เป็น50 2อะไรได้12 2 6 2อะไรได้6 2 3ดูที่ขั้นที่2 25 6แล้วก็3สามารถหารได้อีกไหมเอาแม่อะไรมาหาร เอาแม่3มาหารค่ะ3อะไรได้25ไม่มีก็เขียนไว้ก่อน3อะไรได้6 3 2 3อะไรได้3 3 1 1มีอะไรหารทั้ง25 2แล้วก็1ได้ลงตัวไหมไม่มีแล้วเราก็ตอบเลยค่ะ เอา2คูณ3คูณ25คูณ2คูณ1ก็เท่ากับ300เหมือนกันนะคะ แสดงว่าเพนซื้อปากกาอย่างน้อยที่สุดชนิดละกี่ด้ามคะ300ด้ามนั่นเองและนำมาจัดเป็นชุดค่ะแต่ละชุดมีชนิดละ1ด้ามและจัดได้เท่าไหร่คะเรามาดูเลยค่ะ300หาร1เท่ากับ300ชุดนะคะโดยเพนจะต้องซื้อปากกาแดงปากกาแดงของเรามีเท่าไหร่คะปากกาแดงมี50ก็เอา300ค่ะตั้งหาร50เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ6แพ็คค่ะปากกาสีน้ำเงินเท่าไหร่12ใช่ไหมคะก็เอา300ตั้งหาร12เท่ากับ25แพ็คค่ะปากกาลบคำผิด300ตั้งหาร6เท่ากับ50แพ็ค ดังนั้นเพนจะต้องซื้อปากกาสีแดง6แพ็คปากกาสีน้ำเงิน25แพ็คและปากกาลบคำผิด50แพ็ค และจะจัดทั้งหมดได้300ชุดนะคะ คำว่าตอบก็เอาตรงดังนั้นเลยค่ะลงมาเขียนเปลี่ยนจากตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นตัวเลขไทยก็พอแล้วค่ะ เรามาดูหน้าสุดท้ายค่ะหน้าที่38นะคะก็คือข้อที่6ค่ะ เรามาดูข้อที่6นะคะโจทย์มีอยู่ว่าเมย์ต้องการทำกล่องของขวัญที่มีลักษณะเป็นลูกบาศก์เมตรให้มีขนาดใหญ่ที่สุดเพื่อบรรจุในลังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง50เซนติเมตรยาว90เซนติเมตรและสูง60เซนติเมตรนะคะ ให้พอดีเต็มลัง เมย์ต้องทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาวเท่าใดและจะต้องทำทั้งหมดกี่กล่องค่ะข้อนี้เราก็ต้องหา2คำตอบเหมือนเดิมนะคะคำตอบแรกก็คือทำกล่องของขวัญแต่ละด้านยาวเท่าใดแล้วก็อีกคำตอบหนึ่งก็คือต้องทำทั้งหมดกี่กล่อง เราก็ต้องใช้อะไรคะเราก็ต้องใช้หรมค่ะเพราะว่าเราจะต้องหานะคะโดยการหารของเราวิธีคิดค่ะ ต้องทำกล่องของขวัญนะคะ ที่มีลักษณะเป็นลูกบาศก์เมตรขนาดใหญ่ที่สุด ต้องหาความยาวของกล่องนะคะ ก็ต้องตัวอย่างคุณครูจะใช้วิธีการหารนะคะ คุณครูว่ามันง่ายดี หรือใครจะถนัดการแยกตัวประกอบก็ได้นะคะ หรือการหารจำนวนนับก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกล่องที่โจทย์ดังกล่าวมานะคะ คำว่าลูกบาศก์เมตรนี่จะเป็น มันจะมีความหนาก็คือจะเป็นทรงนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าอะไรคะ กว้างเท่าไหร่นะ กว้าง 50 ตรงนี้คือ 50 ซม. ยาวเท่าไหร่นะคะ ยาว 90 ด้านยาวก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ 90 นี้คือความกว้าง แล้วก็สูง สูงคือตรงนี้ เท่าไหร่นะคะ สูง 60 โอเค เราก็จะได้กล่องนะคะ เราจะมาหาจำนวนกล่องค่ะ แล้วก็แต่ละด้านยาวเท่าใดนะคะ ในการหารหรมค่ะ 50 90 แล้วก็ 60 ค่ะ ใช้แม่ 10 มาหารเลยค่ะ 10 อะไรได้ 50 15 ใช่ไหมคะ 10 อะไรได้ 90 19 ค่ะ 10 อะไรได้ 60 16 ใช่ไหมคะ สามารถหารต่อได้ไหมคะ ขั้นที่ 2 มี 5 9 และ 6 หารไม่ได้ค่ะ จะแตกต่างจากการหารครนนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ 10 ค่ะ ดังนั้นค่ะหรมของ 50 90 และ 60 ก็คือ 10 แสดงว่ากล่องของขวัญมีความยาวด้านละ 10 เซนติเมตรค่ะ เรามาดูต่อเลยนะคะ อันนี้คำตอบที่ 1 เราได้ไปแล้ว คำตอบที่ 2 เนื่องจากบรรจุกล่องที่มีความยาวด้านละ 10 ลงในลังค่ะ สี่เหลี่ยมมุมฉากของเราที่มีสูง 60 กว้าง 50 และยาว 90 นะคะ จะวางได้เท่าไหร่ก็ 60 หาร 10 ค่ะ เท่ากับ 6 ชั้นนะคะ และแต่ละชั้นวางได้ 50 คูณ 50 หาร 10 เท่ากับ 5 แถวค่ะ แล้วก็แต่ละแถววางได้เท่าไหร่ก็ 90 หาร 10 เท่ากับ 9 กล่องค่ะ แสดงว่าบรรจุกล่องของขวัญได้ก็ 6 คูณ 5 คูณ 9 เท่ากับ 270 กล่องนะคะ ดังนั้นค่ะ เมย์ต้องทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาว 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ต้องทำทั้งหมด 270 กล่องนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูทำมาให้เราดูนะคะ เผื่อใครจินตนาการไม่ออกค่ะ คำว่าตอบก็ตรงนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ลอกลงมาตอบให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นตัวเลขไทยนะคะ เราไปดูการบ้านของเราดีกว่าค่ะ เรามาดูการบ้านค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 39 หน้าที่ 40 แล้วก็หน้าที่ 41 นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ